สังเกตแถมอย่างหนึ่งเวลาจะใจกับไม่กาไม่กาเป็นตัวสะกดเนี่ย ไม่กาเวลาจะเข้าสะกดเนี่ยตัวสะกดจะต้องอยู่ ซื่อกับไม่กา นี่นะต้องซื่อนี่ นะบุดีเอามาไว้ ตั้งนี้นะอีปัจจัยนะนี่มันถูกต้องเอาไว้ซื่อนี้ เวลาจะเขียนเวลาจะเขียน อย่างคำว่า นี่ตัวยัง หัว ใส่ไม้ ใส่แม่ อ่านว่า ฮะ เนี่ย นี่คือสามอย่างนี้ ต่อไป แม่กงแม่กนแม่กลมละต่อไปแม่ กก
กา ไม่ใช่นะ ไหน เล็กนี่ เดี๋ยวถามอาจารย์นะ อืม ผมว่าไม่ใช่นะอาจารย์ เป็นแม่บังคับมันน่ะ เป็นแม่สะกดอาจารย์ครับ
สงสัยอะไรครับ
นี่ครับอาจารย์บอกว่าตรงนี้เป็นไม้อะไรครับเล็กๆเนี่ยเป็นไม้รถลูก
โอ้โซ่รูปนะ
ผมว่าไม่ใช่นะอาจารย์เล็กๆเนี่ยเป็น ลูกเนี่ย
ตัวเมืองมันห้องไม่ขง ใช้รถลูกๆออกมา
ลดรูป ลดรูป
ให้มันมีเสียงกก
อ่า
ถ้าตัวนี้ไม่ใส่นะ
นี่ก็ตาม
เออ
ถ้าตัวนี้ไม่ใส่เนี่ยมันจะสะกดไม่ได้มันจะไม่เป็นในรูปของตัวสะกด
ไม่มีสระ
เนี่ยอย่างตัวหน้าสุดนี่นะ ถ้าตัวกะสองตัวซ้อนกันเนี่ยมันก็จะอ่านเป็นตัวสมตัวซ้อนมันอ่านไม่ได้นะ
ไม่มีสระไม่มีสระอยู่
ยังอ่านไม่ได้ ไม่มีสระอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีไม้มีสระอันใดอันหนึ่งคุมมันทุกตัวเลยมันต้องมีถ้าเป็นตัวเฉยๆเนี่ยให้อ่านเป็นเรียงตัว
อ่า
กะกะอย่างเงี้ยนะอ่านนี้กะกะ ถ้ามีไม้อยู่ข้างบนเนี่ยต้องอ่านเป็นกก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้สำคัญ
เออ
เวลาเขียนเนี่ยได้เขียนไม้เล็กๆอย่าเขียนใหญ่ถ้าเขียนใหญ่ไปเนี่ย
ใหญ่เป็นสระอีเหรออาจารย์
ลองเขียนดูสิ
อันนี้
ใหญ่เป็นสระอี
มันซ้อนกันนี่
เอา
ไก่นี่มันไก่
จิ๊กน้อยหน่อยอาจารย์
เขียนตัวข้างบนก่อนแล้วเขียนตัวข้างล่างอาจารย์เขียนตัวข้างล่างก่อนไปเขียนตัวข้างบนเนี่ยเดี๋ยวมัน
เอาเหรอ เอาเหรอต้องเขียนตัวข้างบนก่อน
เลยบรรทัด เลยบรรทัดขึ้นไป เพราะปกติแล้วเนี่ย
ต้องเขียน
เขาจะเขียน ใต้บรรทัดอ่ะไม่เขียนบนบรรทัดนะใต้บรรทัด
ตัวข้างบนก่อน เขียนตัวข้างบน
อย่างนี้
ใช้มดส้ม ถ้าไม่ใส่ก็เทียนมอ
โอ้โห เป็นตัวใหญ่ๆไม่เห็นชัดอย่างนี้ ชัดอย่างนี้
ต้องจากตัวข้างบนก่อน
เดี๋ยวเขา จะหัด แจกแม่กก จะอ่านเนาะ
ปันกันล็อกเขาไหม ล็อกคนเดียวผมได้
อ่านก่อน อ่านก่อน
อ่านให้ลุงก่อน
อันนี้
เป็นยังไง
แม่ แม่กก แม่กกมีตัวกะเป็นแม่ ตัวกะตัวมีหาง ใจได้ตึงหลุ่มตึงข้างหลังอันนี้อ่านว่า กก กะ กา กิ กี กึ กือ กู เก แก โก กอ กัว เกีย เกลือ เกลือ อันนี้ใจ เสียงยาวยัง โกนะโก โกโกแล้วโกเนี่ยโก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 คือโก แต่ถ้าจะคือโกยังไงที่เราโกอ่ะ ซับนี่คือโกโกอันนี้โก ถ้าเขียนก๊อกเขียนยังไงเนี่ยก๊อก อันนี้มันกอกเหรอถ้าเขียนก๊อกยังไง ใส่ไม้กะเข้าไปบังคับเสียงแล้วมันออกเสียงสั้นไปเป็นก๊อก บางทีถ้าหากว่าภาษานี้สั้นก็มีความหมายเหมือนกันก๊อกนะ อันนี้อ่านว่า กวก กวก กวกนี่ถ้าคำว่ากวกนี่ผมมีความหมาย แต่ถ้าหากว่าเขาตัวอื่นใส่ก็มีความหมายขึ้นมาอย่างตัวสาใส่ไม่กัว อันนี้อ่านว่า สวก สวก หมายความว่าอะไรสวก ดูร้ายสวก ไอ้หมอนี่สวกไว้นะสวกหมาสวก แต่ถ้าหากว่าใน เป็นกิริยาที่เอาไม่เขาแต่ง สวก สวกนะนี่ก็สวกสวกหูนะสวก นี่คือสวก รู้จักไหมสวกนี่สวก สวก ถ้าเป็นตัวบ้า ใส่ เป็น บวก คำว่าบวกนี่ก็คือ โม โมควายหนอง บวกคือหนองน้อย บวก บวกล่องหนองน้าอย่างนี้อันนี้เป็นห้องบวก นี่คือการใจ ต่อไปเกียกนะเกียก เกียกนี่เป็นไม่เกียเวลาเขียนไม่เกียเนี่ย หลายท่านเขียนนั้นอย่างนี้นะ อีนี่แบบพูดเรื่องนี่นะ ไปเขียนนี่นี่เนี่ยไหมเนี่ยจะได้นี่เขียนตัวนี้ก่อนแล้วก็คอหัวรูปนี้ขึ้นมาอี นะคนที่ไม่ตัวนี้ ถ้าจะเขียนคำว่า อันนี้ตัว ใส่ไม้ เขีย เรียก นี่คือการเอาไปใจต่อไป ตัวนี้ เกือก เกือก
เลือก
บางคนถามนะถามอาตมาว่าเกือกกับเกือบนี่เหมือนกันก็
ลูกกระเดือก
จะให้อาตมาตอบว่าอย่างไร
เหมือน
ฮะ
บะเหมือน
เกือกกับเกือบ
บะเหมือน
ฮะ เกือกกับเกือบเกือบนี่คิดว่าเป็นนั้น อีแต๊ะนั่นน่ะเกือบ
เกือบแล่นได้
ถ้าเกือบนี่มันต้องเรื่องหมากไปเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาจะใจเนี่ยยัง นี่เกือบเขาจะเขียนคำว่าเลือกนะเลือกก็ใช้ตัวละ เลือก เลือกถ้าเลือกตั้งเนี่ยจะได้ตัวตา ใส่ไม่สักสองอัน อันนี้คือเลือกตั้ง เลือกตั้ง อันสุดท้ายก็คือ เกิก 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 เอาตัวอื่นเข้าใส่ติมันมีความหมายเข้าไปก็จะเป็นดังนี้นะ
แบ่งกันเอาเถอะ
ได้สองคำเนี่ย ทำออกแล้ว เพราะว่านี่มันเป็นไม่ เกิดนะไม่เกิด เบิกเลิก ก็ ใจ ได้ตามนี้ นี่คือ แม่กก ต่อไปจะเป็นแม่กด